หนุ่มสงกรานต์และสาวแมทภีรนีย์แต่งบ้านค่ะ เรียกได้ว่าสงกรานต์และแมทออกมาอวดภาพแต่งบ้าน หรือวันนี้จะเป็นเรือนหอของทั้งคู่คะวันนี้เราไม่พลาดค่ะ พาทุกท่านมาชมภาพกับกิจกรรมการตกแต่งบ้าน บอกว่าเป็นวันอาทิตย์ของสองเรา หรือนี้จะเป็นเรือนหอของทั้งคู่ ก็เพิ่งจะโชว์ภาพหวานๆสำหรับนางเอกสาวแมทภีรนีย์ที่ไปร่วมรับประทานอาหารพร้อมหน้าพร้อมตากับคุณพ่อคุณแม่ของหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์เมื่อครั้งที่ผ่านมานี้ค่ะ งานนี้เนี่ยเราแฟนคลับก็แห่ทักท้วงกันเต็มว่า หรือว่าทั้งคู่จะมีข่าวดี แล้วก็ยุนะคะว่าเมื่อไหร่จะมีข่าวดีกันสักทีแล้วค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ล่าสุดนี้ตอกย้ำความหวานค่ะ หนุ่มสงกรานต์เองออกมาอวดภาพให้แฟนๆได้ลุ้นกันไปใหญ่ งานนี้เจ้าตัวได้ลงภาพคู่กับสาวแมทภีรนีย์ลงมือเนี่ยร่วมแรงร่วมใจในการทำกิจกรรมตกแต่งบ้าน บรรยากาศรอบๆเองลายล้อมไปด้วยต้นไม้ สียาเขียวขจีแบบดีเวอร์ พร้อมกับยังใส่แคปชั่นสั้นๆ แต่เหมือนโลกทั้งใบนี้ไม่มีใครอยู่ค่ะ ได้บอกเอาไว้ว่าวันอาทิตย์ของสองเราแม่เรียกได้ว่างานนี้เนี่ยคงจะต้องรอลุ้นข่าวดีค่ะ